โอ้ยตะเกียบไข่ไหม ตะเกียบไข่ไหม
มา คุณนกอันหนึ่งขอบคุณเจ้า น้องหวาตัว น้องหวาตัว มาอีกคู่หนึ่ง คืออยากคืออยากอยากน้อง คืออยากแล้วคืออยากไหนฮะ
วางอันนี้ก็ได้
อยากเจ้านะ ขอบคุณเจ้า
ตะกี้ว่าหอมันหอก็ไก่ของฮอนหู ได้หมด
โมเดล เตรียมกิน เอาฮื้อป่อหนึ่งคู่ โมเดลเอาตะเกียบฮื้อป่อหนึ่งคู่เร็วหนึ่งคู่กับลูกอันนี้อันเดียวหนึ่งคู่ อ่าเก่งมาก เอามาเลยเอาเดินมาให้ป่อเลยเอามาให้ป่อเร็วลูกมา
เดินลาดตั้งเพลูก
ระวัง โอ
นั่นนั่นนั่นนั่
้
หัวโมเดลแตะ
นนั่น
ได้แล้วลูกปอละ ตัดเค้ก
เอาตั้งเค้กลง
เอาเค้กไหนมาตัดลูกไม่ใช่วันเกิดเหรอ